สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการรับสัญญาณสำหรับการปรับตั้งเวลาตามเวลาอะตอมิกนะครับผ่านระบบ Wave ceptor นะหรือระบบ Multiband หก ในประเทศไทยนะครับหากจะพูดถึงเสาส่งสัญญาณคลื่นวิทยุนะครับสำหรับใช้ในการปรับตั้งเวลาตามระบบ Multiband หก ที่มีใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด หก ต้นด้วยกันนะครับโดยมีที่ญี่ปุ่น สอง ต้นนะครับอยู่ที่เมืองฟุกุชิมะนะครับทำการส่งสัญญาณวิทยุที่ความถี่ สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ที่คิวชูนะครับส่งสัญญาณที่ความถี่ หกสิบ กิโลเฮิรตซ์นอกจากนี้เนี่ยยังมีเสาส่งสัญญาณที่ประเทศจีนอีกหนึ่งต้นนะครับที่อังกฤษหนึ่งต้นนะที่เยอรมันหนึ่งต้นนะครับแล้วก็ที่อเมริกาหนึ่งต้นรวมทั้งหมดหกต้นนะครับซึ่งเสาส่งสัญญาณวิทยุแต่ละต้นเนี่ยก็จะปล่อยคลื่นวิทยุที่มีข้อมูลของวันนะครับแล้วก็เวลาปัจจุบันเพื่อให้นาฬิกาที่รับสัญญาณได้เนี่ยนะครับทำการปรับตั้งเวลานะครับให้เดินตรงตามเวลามาตรฐานในระดับวินาทีเลยนะครับโดยคลื่นวิทยุเหล่านี้เนี่ยจะเป็นคลื่นวิทยุที่มีความถี่ต่ำนะครับเพื่อให้สัญญาณวิทยุเนี่ยสามารถส่งออกไปได้ในระยะทางที่ไกลมากขึ้นนะนะซึ่งโดยมากแล้วนะครับรัศมีก็จะครอบคลุมพื้นที่โดยรอบเสาส่งสัญญาณเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรนะนั่นหมายความว่ายิ่งเราอยู่ห่างจากเสาส่งสัญญาณมากขึ้นเนี่ยสัญญาณวิทยุที่เรารับได้ก็จะอ่อนลงนะครับทำให้ตัวนาฬิกาของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะรับสัญญาณสำหรับใช้ในการปรับตั้งเวลาได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะโดยนาฬิกา Casio ที่ใช้ระบบ Wave ceptor นะครับหรือพวกระบบ Multiband ห้า นะครับ Multiband หก เนี่ยจะใช้ความสามารถในการปรับตั้งเวลาผ่านคลื่นวิทยุนี้เนี่ยได้ก็ต่อเมื่อมีการปรับตั้งเมืองในนาฬิกาเนี่ยนะครับให้ตรงกับที่ทาง Casio กำหนดไว้นะเช่นถ้าเราตั้งเมืองเป็นโตเกียวนะครับเป็นโซลนะหรือเป็นไทเปนะครับตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะเปิดรับสัญญาณคลื่นวิทยุจากเสาส่งสัญญาณทั้งสองต้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะนะคือที่ฟุกุชิมะกับที่คิวชูนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะเรียกว่าเป็นเสา JJY นะครับซึ่งเป็นชื่อสัญญาณเรียกขานของเสาส่งสัญญาณปรับตั้งเวลาทั้งสองต้นนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราปรับตั้งเมืองเป็นโตเกียวนะโซลหรือเป็นไทเปนี้นะครับตัวนาฬิกาเนี่ยจะไม่รับสัญญาณจากเสาส่งสัญญาณต้นอื่นนะจะรับเฉพาะสัญญาณจาก JJY เท่านั้นนะครับเช่นหากเราตั้งเมืองในนาฬิกาเป็นโตเกียวเนี่ยนะครับแล้วเดินทางไปประเทศอังกฤษนะตัวนาฬิกาเนี่ยก็ไม่สามารถปรับตั้งเวลาได้จากเสาส่งสัญญาณที่ประเทศอังกฤษนะเราต้องเปลี่ยนชื่อเมืองนาฬิกาเป็นลอนดอนก่อนนะครับถึงจะสามารถรับสัญญาณวิทยุจากเสาที่ประเทศอังกฤษได้นะครับซึ่งชื่อเมืองเหล่านี้เนี่ยมีระบุไว้ในคู่มือของนาฬิกานะครับว่าเมืองไหนเนี่ยจะรับสัญญาณจากเสาต้นไหนได้บ้างนะครับซึ่งการรับสัญญาณเนี่ยก็สามารถทำได้นะโดยการกดรับแบบเมนวลนะครับหรือเป็นแบบอัตโนมัติก็ได้นะคือตัวนาฬิกาเนี่ยจะเปิดโหมดรับสัญญาณเองในช่วงเวลากลางคืนนะครับหากรับสัญญาณได้เนี่ยตัวนาฬิกาก็จะทำการปรับเทียบเวลาใหม่อะนะแต่ถ้ารับไม่ได้เนี่ยนะครับตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะพยายามรับสัญญาณใหม่ในชั่วโมงถัดไปเรื่อยๆนะจนครบห้าหรือหกครั้งนะครับแล้วแต่เมืองนะหากรับสัญญาณไม่ได้เลยนะครับก็จะไม่มีการปรับเทียบเวลาในวันนั้นๆนะครับและตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะเปิดรับสัญญาณแบบอัตโนมัติใหม่นะครับในคืนถัดไปก็แน่นอนว่านะครับว่าไม่มีประเทศไทยนะหรือแบงคอกนะครับในรายชื่อเมืองที่สามารถรับสัญญาณได้นะเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยเราไม่มีเสาส่งสัญญาณสำหรับการปรับเทียบเวลาแบบนี้นะครับแล้วก็ยังอยู่ห่างจากเสาส่งสัญญาณต้นอื่นๆนะครับคือเกินรัศมีทำการการส่งสัญญาณนะครับ ดังนั้นนาฬิการะบบ Wave ceptor หรือพวก Multiband หก ในประเทศไทยเนี่ยถือว่าไม่ได้ใช้ความสามารถในส่วนของการปรับตั้งเวลาตามเวลาอะตอมิกเลยนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคลื่นวิทยุที่มีความถี่ต่ำเนี่ยมีความสามารถที่จะส่งไปได้ไกลกว่าที่ระบุในคู่มือของ casio มากนะครับเพียงแต่ว่าสัญญาณที่ได้รับเนี่ยจะไม่เสถียรนะแล้วก็ไม่สามารถจะรับได้ตลอดเวลานะครับหรือไม่สามารถรับได้ในทุกๆวันนะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในวันนั้นๆด้วยนะครับคือผมมีนาฬิกา casio ที่เป็นระบบ Wave ceptor นะครับแล้วก็ระบบ Multiband หก เนี่ยทั้งที่เป็นนาฬิกาข้อมือนะครับแล้วก็นาฬิกาปลุกแบบตั้งโต๊ะเนี่ยอยู่หลายเรือนนะโดยนาฬิกาปลุกที่ผมมีเนี่ยนะครับสามารถรับสัญญาณจากเสา JJY ได้นะโดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับแล้วผมก็มีนาฬิกา g-shock บางเรือนนะที่ผมตั้งเมืองไว้เป็นโตเกียวอะนะครับซึ่งบางครั้งผมก็พบว่าตัวนาฬิกาเนี่ยสามารถรับสัญญาณจาก JJY ได้นะครับแล้วก็ทำการปรับเทียบเวลาได้สำเร็จด้วยนะโดยที่หน้าจอเนี่ยนะครับจะขึ้นสัญลักษณ์เป็นรูปดาวเทียมนะครับหรือเป็นสัญลักษณ์อื่นๆนะครับตามแต่รุ่นของตัวนาฬิกานะครับเพื่อบอกให้เราทราบว่าเออตัวนาฬิกาเนี่ยนะถูกปรับเทียบเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเวลาที่ถูกปรับเนี่ยจะกลายเป็นเวลาของประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่เวลาประเทศไทยนะประเด็นก็คือว่านาฬิการรับสัญญาณได้ยังไงนะครับทั้งทั้งที่กรุงเทพเนี่ยนะครับอยู่ห่างจากเสาส่งสัญญาณ JJY ที่คิวชูเนี่ยกว่า สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรนะแล้วก็ห่างจากเสา JJY ที่ฟุกุชิมะ สี่พันเจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับก็แน่นอนว่านะครับระยะนี้นะครับมันเป็นระยะที่เกินจากระยะทำการตามที่ระบุในคู่มือ casio นะครับแล้วก็เกินจากที่ระบุตามเอกสารสถาบันเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารแห่งชาติของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับสาเหตุของปรากฏการณ์นี้นะครับมาจากพฤติกรรมของคลื่นวิทยุที่มีความถี่ต่ำนะครับสามารถจะส่งสัญญาณไปได้ตามความโค้งของผิวโลกนะครับจากการสะท้อนกับชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ส่วนล่างๆนะครับหรือที่เรียกว่า ground wave นะครับหรือ surface wave ซึ่งเป็นสมบัติของคลื่นวิทยุที่มีความถี่ต่ำกว่าสองเมกะเฮิรตซ์นะครับแต่ยิ่งระยะทางที่ห่างออกจากเสาส่งสัญญาณมากขึ้นเนี่ยความเข้มของสัญญาณก็ลดลงนะเนื่องจากความชื้นหรือฝุ่นในบรรยากาศต่างๆนะครับมันสามารถที่จะดูดกลืนพลังงานของคลื่นวิทยุได้นะครับโดยสาเหตุที่ชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์เนี่ยนะครับสามารถที่จะสะท้อนคลื่นวิทยุได้เนี่ยก็มาจากที่ว่าชั้นบรรยากาศนี้นะครับมีความเป็นประจุนะหรือเป็นไอออนนะครับก็ตามชื่อไอโอโนสเฟียร์เลยนะทำให้สามารถที่จะสะท้อนคลื่นนะครับหรือดูดกลืนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือคลื่นวิทยุได้นะโดยความเป็นประจุนี้นะครับก็เกิดจากการที่แสง ยู วี จากดวงอาทิตย์เนี่ยทำให้อากาศในชั้นบรรยากาศนี้นะครับเกิดการแตกตัวเป็นประจุนั่นเองนะครับดังนั้นปรากฏการณ์เรื่องการสะท้อนของคลื่นวิทยุจากชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์เนี่ยจึงเป็นสาเหตุหนึ่งนะที่บางครั้งเราสามารถจะรับสัญญาณจาก JJY ได้นะครับแต่ด้วยประเทศไทยอยู่ห่างจากเสา JJY มากเนี่ยความเข้มของสัญญาณที่ได้รับก็จะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมมากนะครับเช่นสภาพอากาศขณะนั้นนะครับระดับความชื้นนะปริมาณฝุ่นในอากาศนะครับรวมไปถึงสัญญาณรบกวนอื่นๆนะทำให้เราไม่สามารถจะรับสัญญาณจาก JJY ได้ตลอดเวลาเหมือนกับที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับหรืออยู่ในรัศมีทำการที่สามารถรับสัญญาณได้ตลอดเวลานะครับจากการทดสอบและการสังเกตเนี่ยนะครับเราสามารถจะรับสัญญาณจาก JJY ได้นะครับแต่ไม่สามารถที่จะรับได้ตลอดเวลาทั้งวันนะโดยผมเดาว่านะครับสัญญาณที่มาน่าจะมาจากเสาส่งสัญญาณที่คิวชูนะครับที่ความถี่ หกสิบ กิโลเฮิรตซ์นะเนื่องจากว่าอยู่ห่างจากไทยน้อยกว่าเสา JJY ที่ฟุกุชิมะนะครับโดยสัญญาณเนี่ยจะรับได้ดีในช่วงเวลากลางคืนนะครับแล้วก็ในวันที่มีอากาศเหมาะสมนะครับเช่นถ้าอย่างเป็นวันที่มีฝนตกอะไรเงี้ยนะครับก็จะรับสัญญาณไม่ได้นะ อย่างเช่นในกรณีนี้นะครับช่วงเวลา สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาเนี่ยครับผมสามารถรับสัญญาณจาก JJY ได้นะครับแล้วก็มีความเข้มของสัญญาณสูงมากทีเดียวนะครับจนนาฬิกาสามารถจะปรับตั้งเวลาได้สำเร็จนะแล้วก็หลังจากช่วง สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยนะครับสัญญาณก็อ่อนลงจนไม่สามารถจะเทียบเวลาได้นะแล้วก็อีกช่วงที่ผมพบว่าสามารถรับสัญญาณได้ดีนะครับก็คือช่วงเวลาเที่ยงคืนนะถึงประมาณสักตีสี่นะครับตัวนาฬิกา Casio ที่ผมตั้งเมืองเป็นโตเกียวไว้เนี่ยนะครับสามารถจะปรับตั้งเวลาแบบอัตโนมัติได้สำเร็จนะครับอย่างเรือนนี้คือรุ่น จี ดับเบิลยู สี่ร้อย นะครับมีระบบ Wave ceptor นะครับสามารถรับสัญญาณจาก JJY ได้ตอนเวลาตีสอง สองนาทีนะครับของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมตามเวลาประเทศญี่ปุ่นนะครับหรือตอนเที่ยงคืนสองนาทีอ่ะนะตามเวลาประเทศไทยนะครับส่วนเรือนนี้นะครับเป็นรุ่น จี ดับเบิลยู เอ็ม ห้าหกหนึ่งศูนย์ นะครับก็เป็นระบบ Multiband 6 นะผมก็กดรับสัญญาณเองนะครับแบบ manual นะในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานะครับตอนเวลา สามทุ่มห้าสิบสี่ นะครับตามเวลาประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สามารถรับสัญญาณได้ที่ความเข้มของสัญญาณระดับ แอล สาม นะครับซึ่งเป็นระดับสูงสุดนะแล้วก็ตัวนาฬิกาก็สามารถจะปรับเทียบเวลาได้สำเร็จนะครับตอน สามทุ่มห้าสิบเจ็ด นาทีตามเวลาประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ที่หน้า Home Time เนี่ยจะขึ้นตัวอักษร อาร์ ซี วี ดี นะที่มุมซ้ายบนนะครับเพื่อบอกให้ทราบว่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ครับตัวนาฬิกาได้ปรับเทียบเวลาตามเวลาอะตอมิกผ่านระบบ Multiband หก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะความเข้มของสัญญาณเนี่ยมีความไม่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ไม่แน่นอนด้วยนะดังนั้นไม่ใช่ทุกวันนะครับหรือทุกคืนเนี่ยที่ตัวนาฬิกาสามารถจะรับสัญญาณสำหรับปรับเทียบเวลาได้อย่างสมบูรณ์นะครับเนื่องจากมีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้หลายปัจจัยนะอย่างที่บอกคือเรื่องสภาพอากาศต่างๆนะครับรวมถึงตำแหน่งทิศทางในการวางนาฬิกาด้วยนะครับว่าณบริเวณนั้นเนี่ยมีสัญญาณรบกวนหรือมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอื่นมากวนไหมนะครับเช่นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับโทรศัพท์มือถือเป็นต้นนะครับซึ่งอันที่จริงเนี่ยผมพยายามจะลองถ่ายวิดีโอนะขณะที่นาฬิกากำลังรับสัญญาณอยู่นะครับแต่พอตัวกล้องเนี่ยที่ผมใช้นี่ครับเข้าไปใกล้ตัวนาฬิกาเนี่ยก็พบว่าสัญญาณมันอ่อนลงอ่ะนะซึ่งตรงนี้จะมาจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากตัวกล้องนะครับที่ไปรบกวนการรับสัญญาณของตัวนาฬิกานะครับนอกจากนี้เนี่ยผมลองไปค้นดูข้อมูลในเว็บต่างประเทศนะครับว่าพบว่ามีผู้ใช้นาฬิกาที่สิงคโปร์เนี่ยก็สามารถจะรับสัญญาณ JJY จากญี่ปุ่นได้เหมือนกันนะแต่ก็รับได้เป็นบางครั้งนะครับก็จะแล้วแต่ช่วงเวลาแล้วก็สภาพอากาศณขณะนั้นนะครับและโดยมากเนี่ยการรับสัญญาณก็จะทำได้ดีในช่วงเวลากลางคืนนะดังนั้นนะครับถ้าจะตอบคำถามที่ว่าระบบ Wave ceptor นะหรือระบบ Multiband หก เนี่ยสามารถใช้รับสัญญาณในประเทศไทยได้ไหมนะครับคำตอบก็คือสามารถรับสัญญาณ JJY จากญี่ปุ่นได้เป็นบางครั้งนะครับเป็นบางช่วงเวลานะแต่ต้องปรับตั้งเมืองในนาฬิกานะครับให้เป็นโตเกียวนะครับเป็นโซลหรือเป็นไทเปนะครับเมืองใดเมืองหนึ่งนะถ้าตั้งเป็นแบงคอกเนี่ยยังไงก็รับสัญญาณไม่ได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะคลายข้อสงสัยของหลายๆคนนะที่ใช้นาฬิกา Casio นะครับที่มีระบบการปรับตั้งเวลาด้วยคลื่นวิทยุนะครับแล้วก็ใครที่มีนาฬิการะบบนี้นะครับอาจจะทดลองดูก็ได้นะว่านาฬิกาของเราเนี่ยนะครับสามารถจะรับสัญญาณจาก JJY ได้ไหมนะครับ ใครที่รับสัญญาณได้เนี่ยลองแชร์วันเวลาและก็สถานที่ที่รับสัญญาณได้ลงในคอมเมนต์ของคลิปนี้ก็ได้นะครับว่าเออตั้งนาฬิกาหันไปทางทิศไหนนะครับรับสัญญาณได้ตอนกี่โมงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเผื่อจะเป็นข้อมูลนะให้คนอื่นๆลองนำไปทดลองดูได้นะครับก็ถือว่าเป็นการทดสอบแบบสนุกๆนะอย่าไปคาดหวังนะว่าจะต้องรับสัญญาณได้ตลอดนะครับคือด้วยที่ประเทศไทยเนี่ยอยู่ห่างจากเสาส่งสัญญาณ JJY มากนะการรับสัญญาณไม่ได้เนี่ยถือเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้ารับได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่มันอาจจะเหมาะสมนะทำให้คลื่นมันสามารถจะส่งมาถึงสถานที่ที่เราอยู่ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ